สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับเปียกนะครับทางช่องนิสสันน่าใช้ครับแล้วก็พบกับเปียกได้ที่ นิสสันเอสเคชัวร์บางบัวทองครับที่จอดอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมสวยๆหล่อๆแบบนี้ต้องที่นิสสันเอสเคชัวร์บางบัวทองเท่านั้นครับผมนะครับที่จอดอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นเจ้ากระบะ Navara SL King Cab นะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 649,000 บาทครับแล้วก็มาพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ครับเปียกทำโปรโมชั่นเปิดโปรอยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้นเองครับผม นะครับเพื่อนๆนะครับผมมาดูกันเลยครับ 39,000 บาทนี้นะครับผมที่นิสสันเอเคชัวร์บางบัวทองของเรานะครับผมมาดูกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้านี้นะครับผมก็ปรับเปลี่ยนให้เช่นเคยครับเป็นตัวอักษรคำว่านาวาร่านะครับผมตัวหนังสือสีแดงนะครับด้านบนก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตรงฝากระโปรงนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมจะดูดุมากครับเพื่อนๆนะครับ เสริมความหล่อด้วยด้านล่างครับผมก็ใส่ wrap สติกเกอร์ด้านล่างสีแดงนะครับทั้งสองช่องเลยช่อง ซ้ายและขวาเลยนะครับเป็นสีแดงนะครับ ส่วนมิติตัวรถนะครับตรงฝาไฟหน้านะครับผมก็ทำการปรับเปลี่ยนให้เหมือนเดิมครับ ใส่ฝาครอบไฟหน้าสวยๆแบบนี้ครับ ก็จะดูคมมากครับผมเข้ากับลวดลายตรงฝากระโปรงนี้นะครับสีเทาดำนะครับผมสวยงามมากครับแล้วก็ ด้านล่างลงมาครับผมก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับติดสติกเกอร์สีแดงนะครับผม นะครับโฉบเฉี่ยวขึ้นครับ ซุ้มล้อด้านข้างนี้นะครับผมก็ใหญ่ๆแบบนี้ครับ ใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับใส่ล้อแม็กขอบ16ครับผมนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับผม มิติตัวรถด้านข้างนะครับ ก็ wrap สติกเกอร์ให้ครับ wrap สติกเกอร์ให้สีแดงนะครับตรงหูกระจกนะครับ ก็เช่นเคยครับใส่คิ้วกันสาดให้ทุกคันครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับก็ติดฟิล์มกรองแสงให้นะครับเป็นฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นะครับ ลายสติกเกอร์ด้านข้างนี้นะครับผมเป็นลาย Black Edition นะฮะ ลาย Black Edition มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับแล้วก็ ขยับลงมาครับเป็นเบ้ารองมือจับให้นะครับ มีเบ้ารองมือจับเพื่อเพื่อนๆจะ ไม่ขูดขีดนะครับเวลาเปิดปิดประตูนะครับผมจะไม่โดนรอยเล็บนั่นเองนะครับแล้วก็สติกเกอร์ด้านล่างครับเป็นตัวอักษรสีแดงแล้วก็สีบรอนซ์นะครับเป็นคำว่านิสสันนาวาร่านั่นเองนะครับติด บันไดข้างให้ด้วยครับเพราะว่ารถสูงแล้วนะครับก็ wrap สติกเกอร์สีแดงให้ครับด้านข้างนะครับผม นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับผมติดสติกเกอร์ลาย Black Edition ให้นะครับ เป็นลวดลายแบบนี้ครับผมนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ติดตั้ง ฝาครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องใส่ฝาครอบไฟท้ายให้นะครับ เพื่อความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ ก็ติดตั้งกันชนหลังให้ครับ แล้วก็กล้องมองหลังให้ด้วยครับผม ถือว่า โอเคครับผม ลงตัวมากครับในโปร 39,000 บาทครับ ในส่วนของ liner เปียกก็ใส่ให้ทุกคันนะครับ เบาะ cab ก็ใส่ให้ทุกคันนะครับ ติดตั้งเบาะหนังให้ด้วยครับผม ด้านหลังก็จะใส่ roll bar ให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้ตังค์เพิ่มครับผม นิดหน่อยครับผม จากโปร 39,000 บาทครับผม นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันเลยครับ นะครับ สวยงามครับ ในโปร 39,000 บาทนี้นะครับ ที่เปียกทำให้นะครับ ที่นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองครับ นะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ผมก็สายตรงเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสาร อาชีพนะครับผม ว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพนี้ใช้เอกสารอะไรนะครับ ในโปร 39,000 บาทนี้สามารถทำให้ได้ไหมนะครับ ก็เข้ามาคุยกันได้ครับผม นะครับเพื่อนๆ เน้นย้ำนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมออกรถกระบะ SL King Cab นะครับ ออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองครับผม เพื่อนๆก็จะได้ชุดแต่งสวยๆ หล่อๆ แบบนี้ครับผมนะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารในนิสสันน่าใช้ในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้เปียกไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ